จากบริเวณ ด้านหน้าพระบรมมหาราชวังนะครับ ตรงนี้บริเวณตรงหน้าศาลหลักเมือง ข้างกระทรวงกลาโหมนะครับ ดูประชาชนนะครับ จากถนนราชดำเนินไปถนนก็เต็มเลยครับ ประชาชนนั่งรอกันเป็นระเบียบนะครับ ตลอดสองข้างฝั่งคนเยอะเลยนะครับ รอบบริเวณสนามหลวงก็คนเต็ม มุ่งหน้าไปทางถนนราชดำเนิน บริเวณหน้าศาลอาญา หน้าศาลหลักเมือง ไปจากด้านขวาทางกระทรวงกลาโหมก็เต็มเลยนะครับ
ถ่ายแล้ว ถ่ายอยู่เรื่อยเลย
ประชาชนที่มาเฝ้ารอก็จะมีพระบรม พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินี ตลอดเส้นทางเลยนะครับ สองข้างฝั่งรอกันเป็นระเบียบนะครับ
มีการแอบถ่าย
แอบถ่ายแล้ว เอาจริงเหรอ น่ารัก ตาโรย
จะมีพระบรม ฉายาลักษณ์ตลอด ด้านหน้าตลอดเลยครับ
เลิกงานก็นอนดึกด้วย
จากด้านหน้านี้ จาก ท่าช้างนะครับจากด้านท่าช้างมาประชาชนตลอดเลยครับ สองข้างฝั่ง ประชาชนเฝ้ารอเป็นระเบียบ สวมเสื้อเหลืองก็เป็นแถวเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับที่เข้ามาไม่ได้ก็เยอะ บรรยากาศก่อนรับเสด็จนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในพระบรมมหาราชวังในวัดพระแก้วนะครับ เก็บบรรยากาศมาให้ชม เสียงก็จะเบานิดนึงนะครับเพราะว่า ผู้คนเยอะ
แล้ววันนั้นก็ฟาดไปเจ็ดพันที่มันที่บ้านที่หาย
บรรยากาศคนเฝ้ารอเลยครับ บางคนที่มานี่มาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตีหนึ่ง มาเฝ้ารอกันหลายๆชั่วโมงนะครับ บรรยากาศผู้คนเต็มมาเลยครับ โดยนั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยให้มาชมบรรยากาศกันนะครับ จากช่องสม A 2 M นะครับเดี๋ยวจะลง ตอน เสด็จอีกคลิปหนึ่งนะครับ ให้ชมบรรยากาศ รอบๆสนามหลวงหน้าพระบรมมหาราชวัง ก็ติดตามไว้นะครับเดี๋ยวชมอีกคลิปนึง